สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมาดูบอนซี่ ครั้งแรกก่อนที่เราก็จะมาดูก่อนวันนี้จะพามาดูบอนซี่ตับรามเกียรติ์เพื่อนๆป้าอ้อยได้มา ตัวแรกนี้มีนามว่าพระรักเพื่อนๆพระรัก พระรักก็เป็นน้องของพระรามเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเห็นมั้ยเนี่ย นี่ เนี่ยพระรักพระรักก็เป็นน้องของพระรามเพื่อนๆ ใช่ป่ะนี่เห็นไหมลักษณะของใบนะสะโพกของพระลักษณ์ก็จะกว้าง ก็มีกระดูกสีชมพูมีขอบใบผิวสีเขียวปลายใบแหลมสะโพกกว้างก้านใบก็เป็น สีเขียวแล้วก็มีเสี้ยนสีน้ำตาลมีสะพานน้าด้วยนะจ๊ะสีดำ เพื่อนๆเนี่ยคือหนามว่าพระลักษณ์นี่ป้าอ้อยไปได้มาโอ้โหตามห้าจะตายเลยเพื่อนๆนั่นแหละเนี่ยคือพระลักษณ์นะจ๊ะ ใบจะใหญ่กว่าต่อไปตัวที่สองก็คือพระรามซึ่งมีอยู่แล้วเราป้าอ้อยเคยจำได้เพื่อนๆไปแล้วนะจ๊ะ พระรามก็จะมีลักษณะใบนี่ เป็นการไส้บัวปอกเพื่อนๆการซี่ไส้บัวปอกเพื่อนๆแล้วก็จะมีลักษณะใบคล้ายๆกับกุมภกันเพื่อนๆ จะบอกว่ามีหู้ใต้ใบ แต่กุมภกันการซี่เขี้ยวเพื่อนๆ การของกุมภกันจะซี่เขี้ยว เพื่อนๆอันนี้คือพระลักษณ์ เอ้ยพระรามพระรามนี่ปลายใบสะโพกจะแคบกว่าเห็นไหมเป็นบอนใบยาวมีจุดพ้าสีข้าวมีครอบใบผิวกว่าพระหลามเพื่อนๆมันจะแตกต่างกันพระหลักกับพระหลามเห็นปะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะใครที่มีนี่ซี่ก็จะไม่เหมือนกัน พระหลามไม่มีสะพานพระลักษณ์มีสะพานนะนี่จุดสังเกตง่ายๆก็คือนี่ข้อใบเขาจะผิวเขาจะเหมือนกลุ่มประกันทุกอย่างเลยต่างกันที่ซี่การเพื่อนๆกลุ่มประกันจากการซี่เขี้ยวโน้ตข้อปะอ้อยมี ไอ้คอมเอาเยอะไอ้คอมจ้องกลุ่มประกันอีกแล้วมันจ้องจะขึ้นไปเอาไอ้จกเอาไอ้นกตรงนั้นแหละนี่นะจ๊ะนี่คือตัวที่หนึ่งและตัวที่สองแล้ววันนี้ป้าอ้อยมีมาจำหน่ายนะจ๊ะพระลักษณ์ พระลักษณ์ป้าอ้อยก็มีจำหน่ายแต่อันนี้วางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยจำหน่าย ต้องมาให้ความรู้กันก่อนสิจ๊ะเพื่อนๆจ้า ก็ยากจะมีไอ้นี้มั้งหยุดหยุดหยุดคมหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เพื่อนๆไม่ต้องเอาหยุด มันชอบมาวุ่นวาย อันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งเพื่อนๆอันนี้มีนามว่าอินทรชิตได้มาเท่านี้นะจ๊ะ ต้นแม่นะสวยมากลุงไม่แบ่งตาไม่แบ่งตาแบ่งให้แค่ต้นนี้แล้วไม่ให้ค่ายด้วยเขาบอกเอาไปทำจำนวน พอป้าอ้อยก็ห้ายักษ์อะอินทรชิตป้าอ้อยชอบอินทรชิตก็น่าจะเป็นยักษ์น่าจะเป็นน้องของทศกัณฐ์ถ้าจำไม่ผิดนะป้าอ้อยถ้าผิดพลาดก็ขอโทษนะป้าอ้อย ป้าอ้อยก็จำมัวเฮ้ยแต่ไม่มัวก็อ่านมาแล้วบางทีลืมโอ้โหเพื่อนๆค่ายเพื่อนๆยังลืมพูดผิดพูดถูก นี่นะจ๊ะมีนาว่าอินทรชิตมันมีน้าชมพูกับน้าด่างนะถ้าเกิดใครอยากเห็นตัวเต็มๆเดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาลงปกคลิปข้างหน้าไว้วันนี้แหละข้อคลิปข้องวันนี้เดี๋ยวคอยดูเนาะเพื่อนๆเนาะป้าอ้อยข้อรูปไม่ใช่ข้อป้าอ้อยหรอกถ่ายรูปข้องตามา ก็เลยข้ออนุญาตเข้าแล้วไม่ผิดกฎหมายอะไรหรอกจ้ะ <laughs> ป้าอ้อยจะไปถ่ายรูปของไข่ป้าอ้อยไม่ได้ถ่ายมาสีสัวมัวๆมาแอบอ้างของตัวเองเพื่อนข้ออนุญาตเข้าแล้วอันนี้มีนามว่าอินทรชิตต้นนี้ป้าอ้อยไม่ค่ายหรอกเพราะป้าอ้อยต้องเก็บไว้ทำจำนวนเนาะเพื่อนๆเนาะใครที่อยากได้ของป้าอ้อยก็รอเพื่อนๆตาบอกว่านี่มันไอ้นี้แล้วเริ่มมันมีหัวแล้วให้มาเปลี่ยนกระถางตาไม่มีเวลาเพื่อนๆเป็นหมายแยกนอกจ้ะ ไม่ค่ายจ้ะอินทรชิตแยกชะท่ามเคืองนะ เอาละแต่นี้เราก็มาเข้าสู่โหมดการทำงานกันเนาะเพื่อนๆเนาะ อึ๊บโอ้ยปวดหลังจังเลยเพื่อนๆมาถาดที่หนึ่ง ถาดที่หนึ่งป้าอ้อยก็จะค่าย ห้อง นี่เพื่อนๆจะมองไม่เห็น อึ๊บ ป้าอ้อยข้อวางตรงนี้ก่อน นี่ อุปกรณ์การค่ายก็นี่ อันนี้มีนามว่าเปเปอร์มินต์เพื่อนๆเอามาอีกก็แหละเห็นมันสวยดีแล้วก็ค่ายหมดก็เลยเอามาเพื่อนๆเพราะฟอร์มมันสวยฟอร์มน้องเขาสวยดีจ้ะ เปเปอร์มินต์เป็นบอนเก้านะเพื่อนๆไม่ใช่บอนจีนบอนอะไรคือบอนไทยแต่มันสวยเพื่อนๆที่เขาเอามาค่ายกันในนามหนุมานคุกฝุ่นไงจ้ะนี่แหละคือเปเปอร์มินต์ต้นนี้ป้าอ้อยค่ายอยู่ที่250 บาทจ้ารวมส่งปลายทางบวกเพิ่ม50จ้ะอันนี้นะ เปเปอร์มินต์ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ค่ายคู่กับอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ต้นที่สองมีนามว่านกเล็กเพื่อนๆนกเล็กรัตนจักร อันนี้ก็เป็นบอนเก้านะจ๊ะยูตับนกเพื่อนๆยูตับนกนะนี่นกเล็กรัตนจักรใครจะรับต้นนี้ก็อยู่ที่250 บาทยายอย่าไปไหนนะเดี๋ยวนุหวานยกอันนี้ให้นู่ด้วย เพราะว่าที่นู่นมันแคบ ต่อไปต้นที่สาม ต้นที่สามอันนี้มีนามว่า ลือซี่โคบุตรเพื่อนๆลือซี่โคบุตรเป็นอาจารย์ของทศกัณฐ์เพื่อนๆอันนี้เลือกต้นหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนุเสร็จเดี๋ยวนุเรียกแม่ก็มายกอันนี้ไปไว้ทางโน้นนั่นแหละเอาวางตามเหมือนเดิม ลือซี่โคบุตรนะจ๊ะเป็นอาจารย์ของทศกัณฐ์ ต้นนี้ป้าอ้อยก็ค่ายที่280 บาทจ้ะหรือซี่โคบุตรมันบอนเก้าเนาะห้ายักษ์มันก็แพงกว่าพวกนี้หน่อยป้าอ้อยก็ต้องค่ายตามราคาเนาะ ค่ายแล้วหักอะไรแล้วป้าอ้อยก็ได้ต้นละ70 บาท60 บาทเพื่อนๆไม่ถึงร้อยสักต้น <laughs> 60 70ถ้าหักค่าน้ำมันไปเอามันก็ไม่มีอันนี้เราไม่ว่ากันแค่เล่าให้ป้าอ้อยแค่เล่าให้ฟัง แต่ก็เพื่อนๆไม่มีใครบ่นหรอกจ้ะอันนี้มีนามว่าสุคีบจัดทับเพื่อนๆสุคีบจัดทับพอกัดซี่แล้วนะใบเขาจะแดงแป๊ดทั้งใบนะเพื่อนๆ แล้วกระดูกตรงเนี้ยมันไม่ใช่ซี่เขี้ยวอย่างนี้นะมันจะเป็นซี่ข้าวประมาณรวยล้นฝาเลยเพื่อนๆเนี่ยสุคีบจัดทับนี่นะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้มีซ่องต้นป้าอ้อยค่ายอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย280 บาทเพื่อนๆ ไม่มีใครเอาเองดีว่ามั้งเสียดาย มันไม่ได้ซี่เขี้ยวขี้เล่อย่างงี้ลงนะมันกัดซี่มันเป็นซี่แดงแป๊ะๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆอ้าวยาย อย่าพึ่งค่ายต้นนึงค่ะ อันนี้มีนามว่าบางใหญ่เพื่อนๆบางใหญ่ต้นนี้ป้าอ้อยค่ายที่300 บาทเพื่อนๆรวมส่งบางใหญ่สวยนะจ๊ะโตขึ้นไปนะจะเป็นสีชมพูเดี๋ยวจะพึ่งจะเอานี่แหละก็ยกไปทางธาตุแม่ไม่ต้องเอามาเปลี่ยนให้นู่นหรอกนู่นเอามาแล้ว
ไหนต้นไหน เนี่ยนะ
เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งนี่นะจ๊ะ ต้นนี้ป้าอ้อยค่าย300 บาทนะจ๊ะปลายทางบวกเพิ่ม20นะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้ราคารวมส่งแล้วอ้าวยายยก thank you thank you
จะไว้นู้นนะเลย
เอาไปวางทางนู้นแหละแล้วเดี๋ยวนู่นบอกเลย คอยนั้นไหมอ่ะพลาดไหมวะ อึ๊บ นี่ นั่นแหละเดี๋ยวนูเสร็จเดี๋ยวนูเรียกหมด <laughs> ชิมผ้า เพื่อนๆทีมันแคบไง ต้องขยายออกไปอีกสละมั่งมันไม่มีที่จะนั่งก็อยากจะนั่งในนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ที่ป้าอ้อยไม่ค่ายต้นเมื่อกี้นี้จะไว้ค่ายคู่กันอันนี้มีนามว่ามัชชาหนุเพื่อนๆมัชชาหนุต้นนี้ป้าอ้อยค่ายที่250 บาท มัชชาหนุก็เป็นไอ้นี้นะจ๊ะเมื่อจะเป็นลิงอีกตัวหนึ่งนะอยู่ตับรามเกียรติ์เหมือนกันข้องตานะตับรามเกียรติ์เขาสะสมตับรามเกียรติ์เพื่อนๆหนุมานมีครบทุกตัวละตาป้าอ้อยก็ได้มาทีละตัวสองตัวเพราะว่า เข้าทำจำนวนมัน บางต้นมันทำยากเพื่อนๆ มัชชาหนุอันนี้มีสะพานล่างนะสีดำเห็นป่ะเพื่อนๆเป็นบ่อน95ยักษ์นะจ๊ะ อึ๊บ แต่ต้นนี้ไม่ใช่มัชชาหนุเพื่อนๆต้นนี้ลักษณะมันผิดกันเลยเห็นป่ะเพื่อนๆนี่ อันนี้คือหนุมานเชิญธงเพื่อนๆได้มาแล้วโอ้โหไปเฝ้าไว้เนี่ย เพราะว่าใครมาเข้าก็ให้คนนั้นก่อนเลยพออ้อยไปได้มาซ่องต้นเชิญธงต้นนี้ป้าอ้อยค่ายที่300 บาทนะจ๊ะนี่เชิญธง300 บาทนะจ๊ะนี่เชิญธงก็มีสะพาน เป็นเสี้ยนด้วยมีสะพานหน้า สะพานหน้าสะพานล่างเลยเนาะเชิญธงมันจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะเชิญธงกับมัชชาหนุเพื่อนๆนี่ที่ป้าอ้อยมาค่ายให้ดูความแตกต่าง เชิญธง300 บาทจ้ะเพื่อนๆมัชชาหนุ250 บาทรวมส่งปลายทางบวกเพิ่ม50จ้า แล้วก็อันนี้คือนายมั่นเพื่อนๆ อันนี้นายมั่นปืนยาวรุ่นที่แล้วป้าอ้อยค่ายไปหมดแล้วเพื่อนๆอันนี้นายมั่นปืนยาวโอ้โหดูสิ นี่นายมั่นปืนยาวเพื่อนๆต้นนี้ป้าอ้อยค่ายที่300 บาทเป็นไม้แยกนอกนะจ๊ะไม้กัดซี่ไม้ปีนึงแล้วนะแต่มันคือไม้แยกนอกต้นมันก็เลยดูเล็กๆสั้นๆแต่จริงๆไม้เขาแก่แล้วจ้ะไม้แยกนอกจ้ะแล้วที่ป้าอ้อยค่ายไปนั้นก็เป็นไม้แยกนอกนะตาบอกนี้นะจ๊ะ300 บาท กัดซี่สวยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็ต้นที่ซ่องเพื่อนๆนายมันปืนยาวนี่มีลอดแทงขึ้นมาแล้วนะจ๊ะนี่นายมันปืนยาวต้นที่ซ่องนี้ก็300 บาทจ้ะรวมส่งจ้าเพื่อนๆรวมส่ง นี่300 บาทนี่หลามันขึ้นไม้ <laughs> ป้าอ้อยก็รูดเพราะเข้ามันอยู่ในตู้อบเนาะเพื่อนๆป้าอ้อยเอามาทั้ง2 วัน 3 วันแล้วแหละแต่ตอนนี้ป้าอ้อยไม่ได้ค่ายไม่มีเวลาเพื่อนๆก็เลยมาค่ายวันนี้ เนาะเพื่อนๆนี้นะจ๊ะอันนี้คือนายมันปืนยาวต้นที่ซ่องมีมาซ่องต้นนี่ต้นนี้คือ300 บาทนะจ๊ะแยกนะอันนี้แยกนอกหมายแยกนอกป้าอ้อยจะบอกเลยนะนะแยกไม่แยก ต่อไปอันนี้หม้อจินดาเพื่อนๆ อยู่ตับหม้อเป็นบอนใบกลมสวยนะจ๊ะพอโตขึ้นใบจะเป็นสีชมพูใบหน้าหน้านะเนี่ยตระกูลหม้อใบจะหน้าหน้ากลมๆนี่เพื่อนๆมีหนึ่งต้นหม้อจินดานี้ราคาที่300 บาทเหมือนกันจ้าเพื่อนๆ300 บาทนะจ๊ะเป็นบอนเก้านี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ต่อไปอันนี้มีนามว่าซับเซตที่เพื่อนๆซับเซตที่เป็นบอนที่สวยมากเลย สวยจริงสวยจังสวยอล่ามอล่างช่างเลยเพื่อนๆเรื่องจริง นี่ซับเซตที่เพื่อนๆต้นนี้ป้าอ้อยค่ายที่250 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆใบมีตำหนินิดนึงเนาะเอาที่คนรับได้เนาะแผงรอดไหมแล้วเนาะเพื่อนๆ250นะจ๊ะซับเซตที่ ใครจะรับต้นนี้ปลายทางบวกเพิ่ม50จ้ะ ปลายทางบวกเพิ่ม50ต่อไป อันนี้มีนามว่ารัตนสิ้นเพื่อนๆอันนี้มีนามว่าอึบ รัตนสิ้นจะเพื่อนๆรัตนสิ้นต้นนี้ป้ายดุ ป้ายดีป้ายเด่นทุกใบเพื่อนๆให้ดูนี่ เลี้ยงนอกตู้ได้นะป้าอ้อยมีอยู่ต้นหนึ่งเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลี้ยงมา2 อาทิตย์แล้วไม่ไปไหนใบก็ไม่นั่นด้วยแช่น้ำไหวเพื่อนๆบอนอยู่นอกตู้สบายบื้อกระดือโบ้เลยอันเนี้ย อ้าวไม่ที่พูดได้ก็เลี้ยงไว้แล้วอยู่นู้น ไม่ได้เอามาค่ายเอามา2 อาทิตย์เลยเพื่อนๆก็แช่น้ำใบก็ไม่ใบก็ไม่ร่วงไม่ให้ยังอยู่ขบจ้ะ ไม่รู้นะถ้าเอามาตั้งบนดินจะเป็นยังไงไม่รู้ <laughs> รัตนาสิ้นต้นนี้ป้าอ้อยค่ายที่480 บาทนะจ๊ะ480 บาทจ้ารัตนสิ้น ปลายดุปลายซ้วยเพื่อนๆอ่ะ ต้นเนี้ยท่ามห้ากันจังเลย ก็ท่ามห้ากันป้าอ้อยก็บอกราคามันแรงมันแรงแต่ป้าอ้อยก็นี่แหละตาเข้าแบ่งให้มาต้นนึง แล้วก็ให้ต้นนี้มาต้นนี้ก็ราคาก็แรงแต่ป้าอ้อยก็ข้อสัก100 บาทแหละเพื่อนๆ ต้นนี้คือนางรักสดเพื่อนๆนางรักสดนี่เกิดใบไม้นี่สีชมพู สีชมพูพูดนี่ปลายสดสวยนางรักสดต้นนี้ต้นใหญ่นะจ๊ะไม่ได้เล็กนะเพื่อนๆอยู่กระทั่ง5 นิ้วใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่500 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆนางรักสด มีต้นเดียวนะรอบน้ำไม่รู้จะปะเลาะได้หรือเปล่านะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้มันมีอ้าวยายนี่เสร็จแล้วยก นางรักสด500 บาทใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมาอ้าวแย่ลงไปได้ตอนเอาขึ้นได้เว้ย เดี๋ยวก่อนยาย เดี๋ยวรักสดนู่นจะหัก อ้าว ตะแลงกิวตะแลงกิวต่อไปอีกหนึ่งกระถาง หนึ่งถาด ตั้งไว้ทั่วเพื่อนๆ ให้มันโผล่อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ต้นไม้ ไม่มีทางจะเดินแล้วบอย เอาละ อันนี้มาชาโนค่ายแล้ว อันนี้ก็คือเชิญธงอีกหนึ่งต้นเพื่อนๆ อันนี้คือหนุมานเชิญธงอยู่ใต้รามเกียรติ์นะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นบอนเนาะ ได้เชิญธงมาแล้วเลือกคุกฟุ้นเลือกห้าวเป็นดาวเป็นเดือนเพื่อนตาบอกมี ทำจำนวนอยู่ต้นเล็ก มันมีเด็กๆมันมาเอาไปไหลสด <laughs> ต้นเล็กมันนั่นแหละเลยไม่ทันเข้าเนาะโจโฉนี่ก็ไม่ทัน มันเอาต้นเหล็กไปหมดเลยเพื่อนๆจ้ะนั่นแหละ นี่นะจ๊ะ อันนี้หนุมานเชิญธงนี่หมายมันขึ้นลาด้วย เพื่อนๆเนี่ยมันเป็นไอ้หมายไอ้พวกหมายลูกชิ้นน่ะป้าอ้อยเคยเอามานะมันขึ้นลาเดี๋ยวพอนั้นต้องทอดออก ไอ้นี่เพื่อนๆหนุมานเชิญธงต้นนี้ป้าอ้อยก็ขายที่300 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆเชิญธงเริ่มกัดซี่แดงแล้วนะจ๊ะต้นที่หนึ่ง ต่อไปยกกำมะยี่ค่ายดีมากี่รอบก็หมดก็เลยลองเอามาอีกเอามาต้นเดียวไม่กล้ามาเยอะเพื่อนๆเอามาตามตัง <laughs> เอามาตามตังเพื่อนๆยกกำมะยี่ต้นนี้ใครจะรับห้องป้าอ้อยต้นใหญ่สวยมีแทงรอดแล้วนะจ๊ะแทงรอดแล้วนะจ๊ะเพื่อนที่รักจ้า ต้นนี้250 บาทจ้ายกกำมะยี่ต้นนี้เนาะใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมานี่ มันสวยนะมันเป็นบอนถ้วยนะเพื่อนๆพอว่าโตใหญ่นะมันจะสวยใบเงาวับเลยแหละจ้ะเพื่อนๆนี่250ยกกำมะยี่ ต่อไปอันนี้คือบอนซี่พระโมคคัลลานะเพื่อนๆกัดซี่สวยใบใหญ่สวย สวยต้นแข็งแรงต้นดีบอนซี่เขาป้าอ้อยเพื่อนๆเอาไปไม่ต้องใส่ตู้ก็ได้นะจ๊ะเพราะว่าป้าอ้อยถึงจะไปรับบอนในตู้มาแต่ป้าอ้อยโทรสั่งเข้าไว้แล้วตาเขาก็จะออกไว้ให้จ้ะเพื่อนๆไม่อ้อนละถวยไม่นั้นการก็แข็งแรง การใหญ่เนี่ยใหญ่หน้าตึ๊บตับเลยนะตาเขาค่ายเขาก็ไม่ได้ค่ายเบบี้หรอกเพื่อนๆ ก็จะป้าอ้อยจะบอกเข้าเอาไซนี้เขาก็จะเก็บไว้ให้ป้าอ้อยมั้งนั่นแหละเพื่อนๆเนาะนี่เห็นใบเนี้ยใบหน้าพระโมคคัลลานะต้นนี้ป้าอ้อยค่ายที่250 บาทจ้ะ พระโมคคัลลานะยุตับพุทธประวัตินะเพื่อนๆ พระโมคคัลลานะยุตับพุทธประวัติเขามีแข้งนะจ๊ะเป็นบอลมีแข้งแต่นี่แข้งเขารุดพอโตขึ้นแข้งเขาก็จะรุดนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า บางต้นก็ไม่รุด เอาที่ว่า ต่อไปอันเนี้ย ตอนแรก ไปกี่รอบตาเขาบอกโอ้ยไม่ลองไปเนี่ยเขาค่ายกันดีป้าอ้อยก็ มันชื่อสุดปรารถนาเพื่อนพอไปเห็นต้นแม้เลยยิบมาสวยสวยไข่ที่เป็นบอนเก้าต้องรู้จักเพื่อนๆมันจะกัดใบสีแดงไส้ แล้วใบใหญ่มากเพื่อนๆนี่สุดปรารถนาต้นนี้นะจ๊ะใครจะรับก็อยู่ที่อ้าวในราคาป้าอ้อย250 บาทจ้ะสุดปรารถนานะจ๊ะนี่ เอฟไปซื้อไปทำอะไรก็จะได้ส้มปรารถนาสุดปรารถนาใครๆจะได้รัก สุดหัวใจ <laughs> ต่อไปอันนี้มีนามว่ามิตรไมตรีเพื่อนๆเป็นบอร์ดประกวดที่ชนะเลิศอยู่เนาะตั้งแต่เนี่ยเป็นบอลที่เข้าประกวดชนะแหละป้าอ้อยเคยดูใน YouTube อยู่ มีนามว่ามิตรไมตรีเพื่อนๆมิตรไมตรีต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยก็ขายที่250 บาทจ้ะ นี่นะมิตรไมตรีนี่นะจ๊ะอ้าวยายเสร็จแล้ว หนึ่งถาด ต่อไป อันนี้มีนามเอา <laughs> จะค่ายตะบึดยังไม่ได้ยกลงข้างล่างเลย อันนี้มีนามว่าไกรทองประเสริฐเพื่อนๆ ไกรทองประเสริฐต้นนี้ป้าอ้อยค่ายอยู่ที่380 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆหมายใส่ใหญ่เด้อเพื่อนๆเด้อเบิ้งต้นเด้อนี่ มันมีหัวแล้วแหละแต่จะใหญ่จะเล็กไม่รู้ไก่ทองประเสริฐต้นนี้380 บาทกัดซี่ซ้วย นี่เห็นป่าเพื่อนๆนี่นะจ๊ะแต่ดินเขาน้อยวะต้องใส่ต้องเพิ่มดินให้สักหน่อย380นะจ๊ะไก่ทองประเสริฐ ต่อไป อันนี้คือสุดซาคอนสุดซาคอนอยู่ตับพระอภัยปะ สุดซาคอนหมานินมังกรเพื่อนๆป้าอ้อยจะบอกว่ามันสวยนะต้นแม้เขาก็ยังสวยเพื่อนๆนี่ สุดซาคอนต้นนี้มันเป็นบอนกาบนะจ๊ะมีแข้งแต่มันยังไม่รุดสุดซาคอนต้นนี้ป้าอ้อยค่ายที่380เป็นบอนเก้านะจ๊ะเพื่อนๆบอนเก้าห้ายากอันนี้คือไซส์แบบเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็เนี่ยไก่ทองประเสริฐต้นเนี้ยก็คือเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะจ๊ะนี่ สุดซาคอน ต่อไปเทพทรงสิ้นเพื่อนๆอันนี้มีนามว่าเทพทรงสิ้น เทพทรงสิ้นต้นนี้ป้าอ้อยค่ายอยู่ที่นั่นแหละราคา280 บาทจ้ะวันนั้นมันน้าชมพูนี่มันกัดน้าข้าวแหละเพราะปกติมันจะน้าซี่ข้าวเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะ มันอ้อมมาเป็นซี่ข้าวแล้วมันก็สวยไปอีกแบบนะเทพทรงสิ้นจริงมันต้องเป็นซี่ข้าวนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยน้าสีชมพูอันนี้คือรอดไหมมันเป็นซี่ข้าวมันกลับสู่ปกติแล้วนะจ๊ะ ต่อไป ไก่ทองประเสริฐต้นนี้โอ้โหปลายดุปลายเดือดต้นนี้ นี่ดูปลายไม้เห็นเปล่าเพื่อนๆต้นนี้ ไม่ใช่เบบี้นะแต่มันเป็นต้นเล็กกว่าต้นนั้นต้นนี้ป้าอ้อยขายที่250 บาทเพื่อนๆไก่ทองประเสริฐ250 บาทจะ รวมส่งนะจ๊ะรวมส่งนี่เพื่อนๆ ไก่ทองประเสริฐ แล้วก็ต้นนี้เพื่อนๆเป็นบอนเก้านะจ๊ะมีนามว่าถ่ายเมืองเพื่อนๆ ถ่ายเมืองนะต้นนี้นะ ต้นนี้อยู่ในกระถาง4 นิ้วเดี๋ยวป้าอ้อยอาจจะเปลี่ยนกระถางให้ก็ได้ถ้าเกิดใครยังไม่ทันได้เอฟถ้าเอฟก็เนี่ยส่งทั้ง4 นิ้วนี่แหละ <laughs> ประหยัดตังค์ดี250 บาทเพื่อนๆถ่ายเมืองอันที่จริงเปลี่ยนกระถางได้เลยทำไมใส่กระถางเล็กขี้เหนียวกระถางกันจังเลยเนาะ นี่เพื่อนๆ250 บาทนะจ๊ะถ่ายเมืองจ้าถ่ายเมืองนี่ อ้าวย้ายเสร็จแล้วถาดนี้ ต่อไปถาดนี้ไม่ยกหรอกเอาทีละต้น ต้นนี้มีนามว่า พระยาฟ้ารั่วเพื่อนๆจ้าเป็นบอนเก้าบอนเก้าห้ายักษ์พระยาฟ้ารั่ว ไข่ไส้นักสะสม รับไปโลดเพื่อนๆพระยาฟ้ารั่วป้าอ้อยค่ายที่300 บาทเพื่อนๆมันห้ายักษ์แล้วป้าอ้อยก็หลับมาเพลงอะที่อื่นมีเยอะหรือไงไม่รู้แต่ป้าอ้อยหลับมาเพลงป้าอ้อยก็ข้อค่ายราคานี้เนาะ ค่าย250 บาทมันจะไม่ได้นะเพื่อนๆมันจะเข้าเหนือมันต้อง300จ้ะเพราะนับมาแล้ว เพราะว่าที่นี่ตาเขาค่ายมาแพงหน่อยเนาะ300 บาทจะพระยาฝารั้วเพื่อนๆถึงมันจะซี่ไม่สดไม่สวยแต่ใบมันใหญ่มาก มันใหญ่เท่าร่างขาแหละเพื่อนๆนะ <laughs> ตาบอกว่าใบเท่าป้าอ้อยนี่แหละแต่เนี่ยหัวมันยุบตาเขากำลังทำจำนวนรอบใหม่พระยาฝารั้วจะเพื่อนๆ300 บาทใครจะรับต้นนี้ เคยค่ายบอนไซนี้แล้วไม่ยากค่ายไซนี้เลยเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ป๊าดเนี่ยเพื่อนๆมันสู้มันใหญ่อันนี้มีนามว่าสับเซตที่ต้นใหญ่ เพื่อนๆใส่แม้ผ่านซับเซตที่ต้นนี้ใครจะรับอยู่ที่380 บาท เฮ้ยซับเซตที่เป็นบอนที่สวยมากเลยนะเพื่อนๆบอนเก้าเนี่ยไม่ใช่บอนไม้นี่โอ้โหกระดูกกัดจัดจานซับเซตที่นี่สวยจริงเพื่อนๆ380จ้าใครจะรับต้นนี้ อยู่ที่380 บาท ต่อไปนี่ไงบอกแล้วว่ามีค่าย ไม่ได้มีเยอะมีต้นเดียวตาไม่แบ่งให้นะตาแบ่งให้ซ่องต้นเพื่อนๆ ป้าอ้อยก็เลยพลักอะมันมีแต่ต้นเล็กแต่ห้าไม่เจอตาเขาไม่รู้ไว้ตู้ไหนไปเดินแล้วเมื่อวานเหนื่อยจัดห้าไม่เจอเมื่อวานก่อน ไม่ใช่เมื่อวานไม่ได้ไป นั่นแหละเนี่ยเพื่อนๆ อันนี้มีนามว่าพระรามเพื่อนๆป้าอ้อยค่ายที่300 บาทจะ ใครจะรับพระรามต้นนี้300 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าพระราม นี่ใครจะรับต้นนี้ก็ทักมาเพื่อนๆ ต่อไป ไม่ค่ายหรอกคงไม่มีใครซื้อนะ แต่มันคือเงากวนอูหัวใหญ่มาก เงากวนอูมีซ่องต้นซ้ำต้นเป็นบอนแต้กอนี่ตาเขาไม่ได้ยากค่ายนะแต่ป้าอ้อยแค้นซื้อเข้ามาเพื่อนๆถึงจะเป็นเงากวนอูแต่ป้าอ้อยก็ชอบอันนี้บอนฟอร์มกอนะจ๊ะเพื่อนๆใครจะรับ ต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่380 บาทเพื่อนๆบอนฟอร์มกอไม่ซื้อไม่ว้านะต้นนี้ไม่เขื่องเพื่อนๆนี่ ฟอร์มกอจะบอนซี่ฟอร์มกออันนี้คือนี่ขยับกล้องหน่อย นี่ อึ๊บ นี่ งาวกวนอูบอนซี่ฟอร์มกอจะอันนี้ ใครจะเอาข้อที่380 บาทเพื่อนๆ380เท่ากันเลยเท่ากับไอ้นี้แหละซับเซที่ ต้นนี้มีนามว่าจองถนนฟอร์มกอป๊าด จองถนนฟอร์มกอนี้ไม่ตั้งใจจะค่ายนะเพื่อนๆไม่ค่ายดีกว่าเนาะ สวยมากเลยฟอร์มกอใหญ่ยาว <laughs> ยาวเลยยืดระยะเอาเลยนะว่าจะไม่ค่ายนี่ให้ดูกอทะลักทะลักเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้มาค่ายรวมชุดกับบอนฟอร์มกอดีกว่า ไม่เอาไม่ค่ายพอ จบหมดแล้ววันนี้มีแค่นี้เพื่อนๆจ้าเพื่อนๆวันนี้ป้าอ้อยก็มีนี่แหละบอนซี่มาแบ่งปันเพื่อนๆเท่านี้ประมาณนี้จำนวนนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละ ก็ <coughs> เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักป้าอ้อยมาได้ ใครจะรับต้นไหนก็ทักมา บอนเก้าบอนไม่ แต่โดยมากของป้าอ้อยก็จะเป็นบอนเก้าป้าอ้อยชอบบอนเก้านะจ๊ะเพื่อนๆบอนไม่ป้าอ้อยไม่ค่อยมีหรอกจ้ะ เนาะมีแต่ไม่ได้เอามาข้องตาเขามีทางนั้นแหละแต่ป้าอ้อยไม่เอามา นี่เพื่อนๆ <coughs> ขอโทษจ้ะ บอนเก้าที่น่าสะสม เพราะฉะนั้นป้าอ้อยได้ครบแล้วพระลักษณ์พระรามโอ้สบายหัวใจละเพื่อนๆตามห้าจะตายเลยพระลักษณ์พระรามพระนารายณ์นี่มีครบแล้วนะ ดีใจเพื่อนๆป้าอ้อยก็ดีใจเนาะและสุดท้ายนี้ป้าอ้อยคุยกับเพื่อนๆมานานแล้ววันนี้นะป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะคิดอะไรก็ค่อยสมปรารถนาทุกๆอย่างทุกประการเลยเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ถ้าเกิดป้าอ้อยพูดผิดพลางพลาดประการใดหรืออะไรก็ขอให้เพื่อนๆให้อภัยป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้านี่น่าอย่าลืมนะเอาแท่งหน่อยอินทรชิตนะถ้าอยากเห็นต้นแม่เดี๋ยวป้าอ้อยให้ดูคลิปหน้าปกเลยนะจ๊ะเดี๋ยวป้าอ้อยจะลงคลิปหน้าปกเนี่ยคือต้นแม่ของอินทรชิตเนาะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ป้าอ้อยไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ